ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด follow ใน facebook กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอวันนี้ได้เลยนะคะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ต,ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์เข้มเยมขีดชีเฮกันแล้วนะคะสําหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะและใครคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะก็กรอข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมติข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรง นี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะและนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะแล้วก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะแล้วก็มาเลือกบทหมู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะคะบริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการได้เลยนะก็ะะลองอ่านดูได้เลยนะคะความเร็วกับเรทรนะคะก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามดาวเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะอ่ะเปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยคคค่่ะะแลล้้้วกกกก็ดดดัองง์านนนบตรี นำมาใส่แท็บเลยแล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่มอ่ะหนึ่งร้อยคนเนาะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะเมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่ารำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอค่ะสําหรับผู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด5ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะจะัดการสแกน QR โค้ดทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ํา1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน10,000 0บาทต่อครัง้งมาเติม1นึ0ันบาทขึ้นไปก็รับรโบนัสเพิ่มอีก2%ด้วยนะคะเราก็มาใส่จํานวนเงินตรงนี้ค่ะเรากดเติมเงินตรงนี้เลย เราก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะ,ะสแกนจ่ายกันได้เลยค่ะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอ่งเปล wallet ค่ะก็สามารถดําเนินการในแอปอ่งเปล wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําลิงก์นะจากแอปอ่งเปล wallet นะคะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก,กดยินยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิลเพนะคะเราก็มาใส่จ,จานวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะคะอยากสแกนจ่ายหรือพันธุ์ m o y wallet แอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโต ผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคําแนะนําด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น t ูมอนนี่วอล l ล็ค่ะเราก็มาใส่จํานวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะแล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะส่วนความมือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะไปดูเมนูต่อไปนะคะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ก็เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่รวมการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่มการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กําลังประมวลผลอยู่นั่นเองนะสําหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือย,ยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกคําสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้า้งน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพนะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นํารูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะแล้วก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก5%ด้วยนะคะก็ได้เยอะอยู่นะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรานะะคไปดฟซบุ ตามของเรากันเนาะก็ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่อ่21คนนะคะอยู่ข้างหน้าตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตหลีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดผู้ติดตามของเราเนาะจากเมื่อกี้นะคะมีอยู่แค่21คนเองแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น126คนกันแล้วนะก็ถือว่าดําเนินการให้เราไวมากเลยเนะาะสั่งซื้อไปยังไม่ถึง5นาทีเลยนะคะขเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็ไวนะคะแล้วก็รองเข้ามาใช้บริการกันดูได้ค่ะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์เคมเมมคิดชีเหุค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสําหรับวันนี้ใครสนใจ นะคะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผิดประการได้ไปเนาะก็ขออภัยเพนทีนี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ